เอาละสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง smilecrafted นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว map กันอีกเช่นเคยนะฮะเป็น map ของน้อง I อ่า X I X No one นะฮะก็ นี่เลย เป็นน้องที่ผมชอบนะเขาเล่นอ่า map Survival เก่งดีนะฮะ เอาละ เรามารีวิว map กันก่อน โอเค อันนี้ผมใส่ Texture Pack เข้าไปนะครับ เป็น Texture Pack แสงเงาที่ดู ขัดตาท่านผู้ชมยังไงไม่รู้เลยเพราะว่าดูดิหญ้ามัน เป็นแบบนี้เป็นจุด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 อ่ะ เออไม่ต้องสนใจแล้วกัน เอาเป็นรีวิว map ก่อนดีกว่านะฮะ ผมว่าผมถอด Texture Pack ดีกว่า โอเค สบายตาขึ้นเยอะเลย นะฮะ เอาละตรงนี้จุดแรกเป็นจุดฟาร์มข้าวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก จุดต่อมาเป็นแครอทก็รู้อยู่แล้วแหละ ตรงนี้เป็นที่ enchant นะฮะ แล้วก็เบอร์รี่ อืม ตรงนี้มีอะไรบ้าง ปึ๊บปั๊บปั๊บ ฮัลโหล ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านนะฮะ เป็นบ้านของน้องเขาที่อยู่ใต้ดิน แล้วมั้ง เอาละไปจุดต่อไปกันดีกว่านะฮะ ตรงนี้เป็นฟาร์ม pumpkin แล้วก็ ฟาร์มข้าวอีกเช่นเคย ทำไมรู้สึก lag ๆวะ อาจจะเป็นเพราะฟาร์ม iron golem ก็ได้ เอาละมาจุดต่อไปกันดีกว่า จุดนี้เป็น อ่า เอ เอฟ เค Fishing Farm นะครับ ขอดูหีบหน่อย โอเค ก็ มีแค่นี้ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปของน้องกันดีกว่า มีอะไรบ้างที่ผมยังไม่เห็นว่า เอ่อ ก็เท่าที่เห็นมีแค่นี้ <laughs> เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องเพิ่งเล่นได้ episode ที่สิบเองนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เพราะฉะนั้น หรือว่าผมรีวิวไม่หมดเองมา <laughs> อาจจะหาไม่เห็นก็ได้นะครับ เอาละก็ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ แต่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย yeah.